กูไม่ได้ขุดขาย ถ้ากูขายอ่ะหมื่นหนึ่ง
อีเวนต์เริ่มกี่โมงครับ
ยังไม่รู้เลย
ไม่ต้องต้องหัวใจกี่ดวงนะถึงถึงจะขอเต้นรำ
สี่
ตี
กับนะ
ตี
โอ้บ้าเอ้ย
สี่ดวง
ไม่ได้
พี่เต้นกับผมเปล่า
ดีนะ
ก็ก็ก็ได้นะ
<laughs>
เราจะไปเบเบ
อ่า
ทำไมอ่ะทำไมแบบได้ได้ได้นะ
กัน
พี่ซินอยู่ไหนเฮ้ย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 ของกูของกู
ได้
โจรโจรโจร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหน้าบ้านสีหน้าบ้านสีโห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 
เฮ้ยของกูอุตส่าห์ปลูกไว้เขาโดยหมดเลย
โจรโจรโจร โจรโจร
ไปดีเลย
กระหลำกู
โจร
กูจะไปเอาบ้านไปไปเอาบ้านไปเดี๋ยวไปเอาบ้าน
บ้านกูไม่เหลือเฮียแล้วไม่มาเอา
นี่แหละ
โอ้แหวนไป
จะโวยวายไปนะ
อือ ไอ้เหี้
จะโวยวาย
มันก็น่าจะมี
ยของ
ไปนะ
แบบโหมดไอ้นี่นะโหมดแบบ
กู
เป็นไอ้ไอ้นั่นอะ เป็นรีไฟอะ
แกเรามาเอาสตรอเบอรี่บ้านเชฟอะหมดเลยอะหมดฟาร์มเลยเว้ย
ดี ขอมา
ตีเพื่อนกันได้เหี้ย
ขอมาขอมา
สตรอเบอรี่บ้านเชฟแต่มันไม่ใช่ของเชฟ
อ้าวของใครวะ
หมอฮาวี่เรียกเก็บเงินหนึ่งพันบาทเป็นค่า
นี่ เหลือมัน
ของคุณซี
ใช้จ่ายทางการแพทย์
สตรอเบอรี่อยู่ในกล่องแดงนะถ้าใครจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
อ๋ออันนั้นตั้งแต่ ตั้งแต่ นั้นแล้วล่ะ
<laughs>
ไม่ฟันได้วะ
หัวเราะชั่วร้ายโทษไปแล้วไปดีกว่า หัวเราะชั่วร้าย
อ่าขี้เกียจรดน้ำจัง
อ่ะอีเวนต์กี่โมงนะ
เอ่อยังไม่รู้เลย
สิบโมง
เดี๋ยวก็ สายๆแหละ
พี่ต้อยลองไปดูไหมว่าสร้างบ้านให้เตยได้ป่ะ
ใช่
กูเคลียร์ที่ให้บ้านไอเตอร์เรียบร้อยละ
รออยู่
อยู่ในอยู่ในรั้วปะ
ใช่อยู่ในบ้านเดียวกูเนี่ย
ว้าอยู่บ้านเดียวกัน
แล้วกูบอกเลยใครใครเข้าโซนกูมากูจะแจกเหล้าให้แดกหมดเลย
ตังสมบูรณ์ เฮ้ยตีกูจะเข้าทุกวันเลยอะไปขาย
ไม่ต้องกินดิโอ้โห
ไอ้เด็ก นี่เราก็ต้องเป็น
เอาให้ป้าแพม
เป็นวาโมสด้วย
ช่วยกันรดน้ำนะพวกมึงฮัลโหล
ไอ้เก็บแล้วรดด้วย
อะไรนะ
ใช่ใช่แล้วอีอีเวนต์เนี้ยเราต้องไปรอตรงไหนวะไป
ข้างบนนี่ก็ยังไม่มี ฮะ
ข้างล่าง
ข้างล่างล่าง
ไม่มีอะไร
ยังไม่มีหุ่นไล่กาเลยเดี๋ยวของก็หาย
ไม่
ไม่ไม่ไม่ของก็หายมันหายไปแล้วเว้ยต้นสตรอเบอรี่ต้นหนึ่ง
มี นั่นแหละเราต้องไปปลูก
มันเต็มมันเต็มกูเอาบอส
ลี่
ไป
ไอ้นี่มา
ลี่โดนแดกไปแล้วไอ้เหี้ย
ไป
เอาบอสไอ้นี่มา
ถ้าใช้ปุ๋ยมันจะเร่ง
มันเข้าไม่ได้มันถูกล็อกไป
ถ้าถ้าถ้าใช้
ไม่มาแล้ววะ
นี่งานเริ่มละ
ปุ๋ยมันจะเร่งยังไง
ตายแล้วงั้นเราก็รีบไปกันดีกว่า
มันถูกล็อก
มันจะเร่งได้สองวันน่ะ
ล็อก
คิดว่า
แล้วทำไมกูต้องใช้
เลย
ทันปะล่ะ
เสียงแบบชาวล็อกด้วยวะทั้งนั้นที่กูเจ็บคอไอ้เหี้ย
คอแตก
ใจเย็นใจเย็นแล้วก็ทำใหญ่เลยโอ้ย
เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้คอแตกยาวหรอกพี่
ไม่จะห้ามไม่จะอะไรโอ้ย
ไม่ทำไมแหวนในที่หนึ่งอะ
นั่นแหละสตรอเบอรี่
กาแดด
เอ้ยงานเทศกาลเริ่มแล้วไปเถอะ
เนี่ยไป
อ่าเดี๋ยว
ไปเถอะ
ไปดู
นะ
รีบๆจบ
ไอ้พวกที่ไม่มีไปดูไอ้พวกที่ไม่มีคู่เต้น
อยู่ข้างล่างอ่ะ
เบ
แล้ว
ร้องไห้อยู่
เบ
มาข้างล่างมา
เบ
เอ้ยแล้ววันพฤหัสโรบินก็ปิดอีกใช่ไหม
เดินมาข้างล่างกันนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมปิด
เออมัน
ใช่ไหมวันพฤหัสโรบินปิดปะ
โอ้ไอเสื้อขาวไอไอแก้ผ้าไอถอดเสื้อ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
เฮ้ยทำไมมันทำไมมันเป็นสามวะมันเป็นมันมันเป็นสี่วะ
ทำไม ทำไมเป็นคนที่อายอย่างเงี้ย
ทำไมมันเป็นสี่วะ
วามุส
ที่อายอะว้าว
เอาสี่แล้ว งงเว้ยเอ้าทำไมมันไม่สี่วะ มันมัน
เอ้า
มันต้องห้า
เอ้าออกข้างไหนอ่ะ
ทางนี้ทางข้างล่างข้างล่างคุณบ้านบ้านบ้านมานีอ่ะ
ข้างล่างข้างล่าง ล่างฟาร์มล่างฟาร์ม
บ้านมานีอ่ะคุณโน
รั้วอะ
จะต้องรีหรือไม่เรามาดูกัน
คิดผิดรั้ว
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูน้ำกูน้ำไอ้สัตว์กูต้องถึงก่อนกูต้องถึงก่อน
อันนี้
กูนำอยู่ไม่เห็นเราตังหมดไปเลยฮัลโหล
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยตบหัวตบหัวไอ้เหี้ยเขียวตบหัวแม่ง
วัว
เดี๋ยว
หัวตบหัวตบหัว
เดี๋ยวก็จากหัวกู
อย่า
วามุส
ไม่มีเฮียอะไร
ไปคุยกับทุกคน
เอ้ยเดี๋ยวซื้อแดเรออนให้เตอร์ก่อน
เออ ไอเฮียกูขอใครไม่ไม่กูไม่ได้จะขอมึงกูไม่ได้
เฮ้ยกูไม่ได้จะชวน กูไม่ได้จะมึงกูจะซื้อของ
ซื้อ
กู
จะขอ
แดเร
จะซื้อ
มึง
ออนให้เตอร์ก่อน
ของ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกูจะซื้อของ
จะซื้อของจะขอเต้นรำ
ไอ้ป้า
จะ
อะไร
จะคุย
โอ้ยกดผิด
ทำอะไรกัน
ไอ้เหี้ยนะ
ไอ้ป้า มึงบังกูอีกแล้ว
คุย
กูจะซื้อของ
ไม่ ไม่ได้จะขอเต้นรำ
เอ
สนุกจัง้เลย
ย
ไปแล้ว
ชอบปิ้ง จัง
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
จริง ตังหายไปหมื่นหนึ่งขอบคุณครับ
เฮ้ยทำเหี้ยไปเนี่ย
ล้อเล่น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  ไปโอ้ยไปโอ้โห
กูกูอยู่กูดีๆจะด่ากูให้ได้เลยวะ
อ่ะ
เออนิดนึงนะ
ไอ้
หัวใจใครสีแล้วบ้างวะ
ไม่มีอะ
อืมแน่ๆอะเชนแล้วหนึ่งกับเอใช่เชน
แกเราได้โอลิเวียมาว่ะ จีบง่ายงั้นเลยเหรอ โอลิเวียจีบง่ายงั้นเลยเหรอวะ
ทำไมจีบกันไวจังวะเสกของปะเนี่ย เฮ้ย
โอลิเวียคนเดียวเองเนี่ยโอ้ย
ไม่
เอาเกียวปฏิเสธเช
กูยังไม่ได้กดหาอะไรเลยมา
เราชอบไปขโมยเอ้ยเราชอบเราชอบบังเอิญไปเจอไอเนี่ยคอร์สอยู่ในหีบอะในบ้านใครสักคนนี่แหละแล้วเราก็เอาไปให้เซบาสเตียนทุกวันเลย
ไอ้ไอ้คอร์สไอ้คอร์สหน้าบ้านใช่ไหม
มา
หน้าบ้านใหญ่
ไอ้ขวา
ใช่ไหม
ถ้าถ้าแกขอถ้าแกขอมาแล้วมันไม่ได้อ่ะแสดงว่ามันเกิดจังหวะที่คู่เต้นครบสองคู่แล้วเว้ย
ไม่รู้สิ แล้วก็บางทีก็ไป ไอเซบาสเตียนมันชอบคอร์สทั้งสองสีไงก็ได้อยู่
คือเต้นเต้นกันเองหนึ่งแล้วก็ไปขอหนึ่งอ่ะ มันจะขอไม่ได้เว้ย
โหเงิน
ไอ้บิ๊กบัตเลอร์ วามุส
ถ้าฝนตกนี่นี่อาจจะต้องไปนะ
วามุส
แล้วไอ้เหี้ยกูได้คู่เต้นละ
เต้นเต้นกับใครอ่ะคุณเต
ได้คู่เต้นแล้วนะมาดูกันว่าใครจะไม่มีคู่
ใต้ พี่ใต้เต้นเต้นกันเปล่าพี่
เออใครจะ
ไง
พร้อมยังอ่ะ
เป็นวีโฮ
ไอ้คนไม่มี
พี่ใต้เต้นกันเปล่าพี่
ไอ้
ไม่
เฮ้ย
พร้อมยังอ่ะ
มึงจับคู่กันเนาะ
ไว้ไว้พวกไม่มีคู่เต้นไอ้สัตว์
คือมึงถามต้อยก่อนแล้วค่อยมาถามกู
เฮ้ยโว้ยกูเต้น
ไว้พวกไม่มีคู่เต้น
เหรอ
เอ้ยกูคือเจ้าของฟาร์มไม่ไม่จำเป็นต้องมีคู่หรอก
ไม่กูไม่ให้มึงเต้นหรอก
อ่างั้นไม่เต้นก็ไม่เต้นนะ
งอนว่ะแม่งถามต้อยก่อนแล้วก็มาถาม
ไอ้เหี้ยมันมันแง่คำพูดของคนที่ไม่มีคู่เว้ย
น้อยใจรักต้อยมากกว่ากูใช่ไหม
ได้มาเริ่มกันเถอะ
ไอ้เหี้ยยังคุยไม่จบยังคุยไม่ครบ
โอเค
อ่ายังคุยไม่
ทุกคนเลยเว้ย
กูยังไม่ได้คุยกับใคร
อ่ะ
จบ
เลยเนี่ย
แล้วกูถามว่าเริ่มยังก็ไม่มีใครตอบกู
มึงถามใคร
เฮ้ย ปุ๊บวาวูส
ฮะ วอลส
เบ้
ไอ้เหี้ยไม่ใส่เสื้อทั้งคู่เลยนะ
เบ้ เบ้
เออใจเกเรทั้งสองคนเลยมึงเนี่ย
อะไร
น่าบักสองคนนั่นน่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยมันควรเปิดเพลงวามูสมากเลยอ่ะ
วอลส
ไอ้มึงทำอะไรแซมอ่ะต้อย
เฮ้ยไล่โอไปอยู่ฝั่งผู้หญิงด้วย
ทำไมอ่ะไอ้เหี้ยมึงเหยียดเพศเหรอ
เอ้ยไอ้มึงทำอะไรแซมอ่ะ
เย่ <laughs> แล้วกูเย่
วอลส
เฮ้ยมึงทำไมกูหันหลังวะ
เย่
บาย
ไปอยู่ไหนวะ
แซมอยู่ไหนอะ
ไปไปไปไม่อยู่อ่ะไปไม่อยู่ต่ออ่ะ
อะไรแซมอยู่
ทำไมแซมไม่ได้เต้น
แซมอยู่ข้างหน้าต้อย
ทำไมแซมไม่ได้เต้น ทำไมแซมไปซ้อนซ้อนคุณต้อย
เออทำไมซ้อนกันอย่างนั้นนะสองคนนั้นอ่ะ
<laughs> something อะไรนะ
แล้วก็ พูดว่าอย่า
Something like that
เรอนะอีก
something like that
จบไปอีก หนึ่งวัน
something like that
วันนี้แม่งไม่ถึงสิบนาทีเลยช่างมันเถอะ
เจ็บคอเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
ฮะอะไร
นี่ไงเป็นสองแบบพาร์ทรวมไง
นึกว่าแบบ
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจ
เอ้า
เอ้ยผลผลิตทำไมไม่อยู่ช่องนี้อ่ะ
เฮ้ยเชฟวางผิดเองเลยสตรอเบอรี่ใช่ป่ะ
ใช่
ถ้าใช่ก็นั่นแหละ
อ๋อไปสร้างบ้านไม่ทันแล้วนี่หว่ากลับมาก็มืดเลย
ใช่
something like that
แมวแมว
ไม่ทันแล้ว
แม่แมวอยู่บ้านใครแมวอยู่บ้านใคร
ใคร
ไม่บอก
ใครอยากได้วัตถุดิบอะไรเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงก็
ฮะ
มาหาได้กล่องแดงหน้าบ้านเรานะ
จ้า
เรามี
ครับ
ไอหีบนี่คืออะไรอ่ะ
รอมด้วย
นี่มันช่างยาวนานซะเหลือเกิน
แมวแมวอยู่ไหน
ยาวนานมากๆแค่ไปเดินคุยกับ
แมวแม่บ้านต้อยต้อยบ้านต้อยบ้านต้อย
เอ็นพีซี
ไป
พี่เพียวหนูทิ้งรองเท้าไว้ในหีบหน้าบ้านพี่นะ
นี่
โอเคครับเอาไปขายครับผม
เผื่อพี่จะเอาไปขาย พรุ่งนี้เดี๋ยว
แมว
อ่า
ปลูกอะไรได้บ้างอ่ะ ไม่น่าได้แล้วเนาะวันที่สี่แล้ว
ยี่สิบสี่แล้วอ่ะอีกหกวัน
รออะไรกันวะเนี่ย
แมว
ห้าวัน
แมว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 
นอนเถอะเขาจะได้ไป
คือคือรอให้กูซิบคลิปกูสิบนาทีอ่ะค่อยนอน
ทำอย่างอื่นกัน คือยังไงด่าต้อย
ไอ้เหี้ยก็นักนอนเช้า
โทษว่า หนูโทษว่า
เอาเอาหรือจะเอาแบบให้
ไม่ไม่หมายถึงไอ้คนที่อยู่ในบ้านที่มันไม่มานอนรอ
มันนั่งอยู่ได้น่ะก็นั่ง
<laughs>